สวัสดีครับ นี่คือ insight News หนักขึ้นทุกวัน แพทว่าไง พีแฟนหนุ่มแต่งหญิงแล้ว ปล่อยลูกไว้กับพ่อจ๋าไหวไหม ลูกไม่เรียกพ่อก็ต้องเรียกเจพีแล้ว หนักขึ้นทุกวัน แพทว่าไง พีแฟนหนุ่มแต่งหญิงแล้ว แห่ชมสวยอีกต่างหาก ปล่อยลูกไว้กับพ่อจ๋า ครอบครัวหรรษา แพท ณปภา กับพีชานนท์แฟนหนุ่มรุ่นน้องวัยอ่อนกว่า 14 ปี ดีกรีนักเรียนนอก ที่ลุยไลฟ์ขายของกันทั้งครอบครัว นอกจากพีจะมาช่วยแพทไลฟ์สด ขายของหน้ากล้อง หลังอยู่เบื้องหลังมาตลอด เลสซิ่งลูกชายแม่แพทก็มาช่วยด้วยอีกแรง ล่าสุดทำเอาเรียกเสียงฮือฮากับครอบครัวหรรษา พีมาในลุคแต่งหญิงใส่วิก กรีดอายไลเนอร์ สวยจัดเต็มร่วมไลฟ์สดกับแพท จนแฟนสาวตกใจ พร้อมทั้งหลุดฮาหนัก แฟนหนุ่มกลายเป็นเพื่อนสาวไปแล้ว ที่พีคไปกว่านั้นเรซซิ่งที่ใส่วิกร่วมสร้างเสียงฮากับพ่อพีแล้ว แถมจากเรียกพ่อพีก็ไม่เรียกแล้ว เรียกแม่แทนกันเลยทีเดียว แถมหนุ่มพียังพูดคุยสนุกสนาน มีมุกฮา ออกเสียงภาษาอังกฤษก็สำเนียงดีเลิศ สร้างสีสันกันทั้งพ่อทั้งลูก ทำเอาโลกติ๊กต็อกแห่แชร์คลิปแซวกันฮาสนุกสนานกับครอบครัวหรรษานี้ อาทิหนักขึ้นทุกวัน เมื่อให้พ่อเลี้ยงลูก เมื่อแม่แพททิ้งเลสซิ่งไว้กับพ่อจ๋าและวิก ศีลเสมอกันทั้งบ้าน เราดูไลฟ์ขำไปทั้งไลฟ์แซบไม่ไหว เจเลสกับเจพีเป็นต้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ